สวัสดีครับดูดีๆมิสระกลับมาพบกับพ่อพี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผมวันสบายๆครับดูข้างหลังครับอากาศโล่งปลอดโปร่งดีครับโอ้ครับ กะเดี๋ยวตอนแรกกับแม่เนี่ยฝนอาจจะตกครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกร่มครับดูอากาศดีๆค่อยเดินทางเดี๋ยวเสียเวลาครับผม ดูแลสุขภาพนะครับเด้อ กะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของ ลำเพลินไอดอลโชว์ครับ โอ้ครับ ว่านี่ครับ ใครเห็นครับในคลิปทุกช่อง YouTube หรือว่าอะไรครับที่ลงไปวาดครับ หรือว่า YouTube หรือว่าต่างๆครับ อยู่สนามบินสุวรรณภูมิเกิดยังเห็นครับผมวันโอ้ ทุกคนเห็นกันครับผม ปังดัง ดังดังปังปัง ความดังความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของจริงนะครับเนี่ยนี่คือของจริง ผมบอกเลยว่าเมื่อวานนี่คือของจริงครับผม ผมเชื่อนะครับว่า ชื่อของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าชื่อของอุ๋งอิ๋งครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ชาวต่างชาติหรือว่าคนที่ไม่เคยเบิ่งอีหลาครับ หรือว่า เอฟ ซี บางคนที่ไม่เคย ไม่เคยเป็น เอฟ ซี ของอีหลา ที่เดินไปเดินมาในสนามบินสุวรรณภูมิว่าเนี่ย ผมว่า Google นะครับคำ search ต้องมีคำว่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับแต่คำว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะขึ้นมาเร็วครับ คำ search เนี่ยผมมาจะเป็นคำ search ยอดนิยม ของหมู่บ้านเลยครับว่าเพราะว่าบางคนอาจจะเห็นแบบ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ครับคนที่ไปต้อนรับว่านหลายแล้วมีการพูดถึงเข้ามาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมากบางคนอาจจะเรียกไปถึงเครื่องแต่ว่าได้ยินแค่ชื่อเข้ามาอุ๋งอิ๋งกลับไป ไป search กับติ๊บติ๊บติ๊บ ใน Google หาชื่อว่าอุ๋งอิ๋งคืออย่างครับนั่นแหละครับ ผลพลอยได้ของอีหลาครับเออ ฐาน เอฟ ซี เอฟ ซี อีหลาก็จะเพิ่มไป คนไทยที่เคยเข้ามาดูก็เสียเข้ามาดู คนต่างชาติก็จะ search ใน Google หาชื่อของอีหลาอุ๋งอิ๋งอีหลาฐาน เอฟ ซี ก็จะมีหลาย มีช่วงหนึ่งเดินมา มี เอฟ ซี ของ ผมดูแล้วน่าจะเป็น โซนตะวันออกกลางครับ อย่าลืมนะครับโซนนี้ครับเพิ่นร่ำรวยดีครับเพิ่นร่ำรวยจากน้ำมันร่ำรวยมาก ร่ำรวยขนาดไหนครับ แต่ผมเป็นแฟนบอลกันครับ จ้างนักฟุตบอล เดือนละ หกร้อยล้าน ไปเตะเบิ่งได้ หกร้อยล้านคิดเอาแล้วครับว่าสามสิบวัน หารหกร้อยล้านจะตกมือเท่าไหร่ครับ เช่นกันเฮาตีกลับมาเป็นกรณีของอีหลาได้ ถ้าเขาเจ้าเกิดมักประชาชนเขาเจ้ามักมักหมอลำมักอีหลาจ้างไปเบิ่ง สิเกิดอย่างอื่นครับ อู้ คิดเอาแล้วครับ เขาเจ้าจ้าง นักฟุตบอลเดือนละหกร้อยล้านได้ จ้างหมอลำหันเขาเจ้าประชาชนเขาเจ้ามัก คนเขาเจ้ามักหรือว่าคนที่ไปทำงานต่างประเทศหรือว่าคนไทยที่ไปทำงานหันมัก
เนี่ยว้าว
เขาเจ้าก็ต้องจัดไปให้เบิ่งได้ครับเพราะว่าเขาเจ้ามีเงินครับ
ว้าว
นี่ครับคือว่าฐาน เอฟ ซี จะเริ่มขึ้นหลายๆ งึด ผมบอกตรงงึด ช็อกมากโอ้
ว้าว เอฟ ซีหลาไหมพี่น้องครับ
เอฟ ซี ของอีหลาเนี่ย จะเพิ่มเรื่อยๆครับโอ้
ลองได้อยากกัน thank you ครับ
ตอนนี้ว่าโอ้ผมเห็นเรา ชื่นใจน้ำอีกชื่นใจน้ำบอสโจครับว่า อืม ปั้นได้ปั้นเป็นท่องอีหลีครับ
หย่อนอย่างเดียวเห็นมาเลื่อมแล้ว
ปั้นดาวเป็นดาวเป็นท่องเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงนี่ครับว่าลุงอิงกลับมาเนี่ยคำว่าซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงของเมืองไทยมาแล้วซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงของเมืองไทยกลับมาแล้วครับโอ้ ว่าเป็นกลับมาเลยครับ ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย เป็นคำนี้ใส่ได้เลยครับทุกมือครับ ผมบอกตรงว่าคำนี้ใส่ได้ชั่ว เห็นเมื่อวานนี่เห็นได้ชั่วว่า ขนาดคนชาติต่างชาติผม เดินผ่านผ่านมาไปอยากถ่ายรูปนำว่านี่คืออย่างเขาจะเอาเงือกหน้าเงือกหลังมาเอ้านี่อย่างคนที่อย่างเขาจะก็เอ้าตามน้องครับโอ้ พอเขาจะมาหูจริงเดี๋ยวเขาจะกลับไปเขาจะว่าได้หูประวัติแต่ว่าเขาจะเห็นว่านี่ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยเขาจะแบบ กลับไปเขาจะ search ไปใน Google หาครับหาหาประวัติ คำ search หาง่ายครับเข้ามาอุ๋งอิ๋งเพราะว่าผมก็ search ประจำครับห้องผมมีขึ้นเขาบอกเอาอ่างนี่วิ่งมาเลยครับ เหมือนกับแผนที่ครับผม search กับไปใน map ครับ ออ่างครับ บ้านน้องครับวิ่งไปเรียบบ้านน้องอิงครับศรีสะเกษครับ ก็เลยนี่เดียวกันกับว่านครับ โอ้ชื่นใจครับชื่นใจ อ่าเข้าเรื่องครับผมว่านเนี่ยหลังจากน้องลงมาจากเครื่องเรากลับไปพักผ่อนนิดนึงครับ ตอนช่วงแรกครับผม โอ้ครับ ใครดูใน YouTube ครับโอ้ หรือว่าช่องเพจช่อง YouTube ต่างๆที่ไปถ่ายว่านครับว่านี่หลังจากมาลงมาจากเครื่องบินครับเครื่องบินครับ อากาศครับ แต่มีฝนนิดนึงครับ แต่ว่าว่าถือว่าว่าถือว่าเทกระนำจนแสดงมาได้ หลังจากพักผ่อนนิดนึงก็ ตอน ค่ำๆก็ มาหลังเวทีสาวน้อยครับ ก็ ช่วงแสดงพอดีครับก็ มาขึ้นโชว์รวมกับของ แลมเปอร์ในดอนโชว์ครับ โอ้บอกตรงครับ ม่วนซื่นอีหลีครับวันม่วนขนาดโอ้ เสื้อร์ไผ่ทุกคนเลยครับเสื้อร์ไผ่แม้กระทั่งน้องมีก็เสื้อร์ไผ่มาจะได้เจออุ๋งอิ๋งน้ำตาแทบไหลน้ำตาไหลวันเที่ยวที่สองที่สามแล้วน้องหลังจากที่พอกันใช้เป็นเสื้อไผ่มาไล่เพิ่นขึ้นมาอีก อีหลาไปเสื้อไผ่เพิ่นบนเวทีกำลังร้องพอดีโอ้เพิ่นก็สิตื่นเต้นแฮงแล้วโอ้แทบจะ มาทำว่าขาแข็งเสื้อไผ่ทั้งสี่นะครับประเภทนั้นเลยว่าโอ้ ใครเห็นแล้วตื้นตันนะครับมีช่วง ช่วงฝนตกไปปล่อยอีหลาก็ขึ้น ขึ้นร้องเพลงกับพี่ก้อยครับโอ้ไอดอลเพิ่นครับผม ก็โจเฮียหน่อยขึ้นหมดเลยครับ โอ้เป็นภาพที่ประทับใจของสองวงครับ เพราะว่า หนึ่งศิลปินตัวชูวงทั้งสองวงมา มาร่วม ก็เป็นกระชับมิตรครับความผูกพันมันอยู่อยู่แล้วครับ เป็นเป็นภาพที่เราดูแล้วมีความสุขครับของฐาน เอฟ ซี เอฟ ซี เฮาคือ เอฟ ซี เฮาเป็น เอฟ ซี ของคำว่าสาวน้อยแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว มันมีความสุขครับเพราะว่าเห็น เห็นไอดอลของของมีความสุข เห็นคนที่รักมีความสุขต่างคนต่างมา happy เดียบโอ้ ผมบอกตรงๆว่า happy ดี ผู้จักภาคครับ แล้วหลังจากเสร็จงานครับ เสร็จงานที่อยู่หลังหลังสนามกินซาเราอีหลาครับก็กลับบ้านครับกลับบ้านศรีสะเกษก็พระเอกเพิ่นก็โอ้ ผมยอมรับว่าพระเอกขับรถเก่งเนี่ยขับรถสาวเดียวเลยครับ เกือบหกชั่วโมงกับตีห้ากว่าๆถึงบ้านแล้วครับ ถึงศรีสะเกษโอ้ อีหลาก็ได้พักผ่อนเต็มที่ครับ หลังจากไปเมืองนอกมาโอ้หลายมื้อสี่ถึงสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดเจ็ดมื้อครับเจ็ดมื้อ ก็เจออาทิตย์หนึงครับว่าง่ายเจ็ดมื้อคืออาทิตย์หนึงครับได้ เปิดหูเปิดตาเปิด เปิดอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไปเปิดในโทรศัพท์ครับคือเปิดด้วยตัวจริงครับก็ได้ฮู้ว่าวัฒนธรรมทางญี่ปุ่นเป็นจังไดเป็นรับมากหมดครับ รับรองครับงานนี้ครับเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาที่ถึงนี่ครับ อีหลามีหยังเซอร์ไพรส์หลายอย่างแหน่เพราะว่าประสบการณ์ที่เพิ่นไปเก็บเกี่ยวมา การทำตัวทำหยังการเฮ็ดตัววางตัวหยังหนึ่ง การอยู่กับใส่อยู่อ่าอยู่กับพี่ผมแอมเพิ่นก็สิรู้จัก ที่การวางตัวหยังขึ้นครับอีหลาก็ เป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งขึ้นเพิ่นก็จะ เป็นสาวว่าง่ายเป็นสาวเพิ่นเป็นสาวเพิ่นก็จะรู้จักการวางตัวที่สวยงามครับพ่อแม่เพิ่นผมยังผมบอกเลยครับว่า พ่อแม่ FC รอบนี้ จะ ยิ่งฮักอีหลาเป็นไงครับโอ้ เดี๋ยวสุดท้ายผมมีคลิปให้ดูครับว่า ตั้งแต่อีหลาลงเรือเครื่องบินมามีหยังให้เบิ่งไหมครับเดี๋ยวไปดูครับ
ญี่ปุ่นก็ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องก็หุ่มปึ๊บๆจั่งซี้คือกันนะครับ กลับมาฮอดสนามบินแล้วก็ยัง หุ่มปึ๊บๆอยู่คือเก่านะครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆ
ป้าตอนมาส่งยังไม่เป็นไรตอนรับ ตอนรับนี่ไหนสวัสดี
โอ้ยสวัสดี แล้วจะไปยังไง
เนี่ย ว้าว ว้าว <laughs> อีหล่า ว้าว FC อีหล่าไหมพี่น้องครับ ว่าจั่งใดอีหล่าก็ thank you ตั่ว อืม ย้อนอย่างเดียว เห็นว่าลืมแล้ว <chuckles>
ไอ้นักหมอลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาถึงหากแม่แม่จะเอามาเผาลำมาอยู่ในลานคือหลักใจเลยบ่เคยบ่บ่เคยเห็นใจเต้นลาลาแค่ถ้าอ่อนอ่อนอยู่เทิง มันอยู่ในลำทางส่งสายตาและพูดปัญญา ความว่าของลำยังขึ้นไปนำแม่รอยว่า ว่าลำทานบ่ได้ในบอนที่โตเกิดมาถึงว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำยังได้แล้วใจดีลูกดอก